นี่นะครับคือผลิตภัณฑ์ นะครับ ที่ได้จากการสีนะครับ ก็จะเป็นซังข้าวโพดก้อนๆอย่างนี้ อ่า ก็จะเห็นเป็นก้อนๆนะครับ นี่คือเครื่องสี ซังข้าวโพดที่ ที่ผ่านการสีเอาเมล็ดออกไปแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น ซังที่เป็นก้อนนะครับ เราก็จะได้แบบป่นๆอย่างเงี้ย เป็นผงๆนะครับ อันนี้ก็คือให้สัตว์กินนะครับ ให้วัวกิน ทำเป็นอาหารสัตว์ ก็จะเป็นป่นๆนะครับ เป็นใยอย่างเงี้ยทำเป็นอาหารสัตว์ นะครับ หรือว่าทำเป็นเชื้อเห็ดฟาง เชื้อเห็ดต่างๆ แล้วก็ทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ นี่คือประโยชน์ของ อ่าซังข้าวโพดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เพราะความรู้ดีๆจาก ทางเจ้าของร้านด้วยนะครับ วันนี้ที่ให้โอกาสให้เรามาเรียนรู้ การรับซื้อข้าวโพดที่ร้านรับซื้อนะครับ สำหรับ คลิปหน้านะครับ เราไปดูกันนะว่าเป็นพืชตัวไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ